สวัสดีนะครับ สวัสดี FC นะครับทางช่องอำพล channel นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับช่องอำพล channel นะครับขออนุญาตนะครับพาท่านผู้ชม มาตามเลขความฝันนะครับของอาจารย์ชาย นะครับ ซึ่งผมได้โทรถามอาจารย์ชายแล้วว่าอาจารย์มีความฝันอะไรไหม นะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ฝันดีมากๆ ช่องอำพลก็ดิ่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมมาตามเลขความฝันนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ กับอาจารย์ชายนะครับ งวดของวันที่ 2 พฤษภาคม 68 นะครับ เดี๋ยวมาฟังความฝันของอาจารย์ชายนะครับว่า ท่านจะ ฝันดียังไงเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับขณะนี้ผมก็ ขับรถนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก น่าจะกิโลกว่าๆนะครับ น่าจะถึงบ้านท่าน นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ นะครับ แถวภาคอีสานบ้านเรานะครับ นะครับขณะนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ ขับรถนะครับเข้ามาภายในหมู่บ้านนะครับของอาจารย์ชายแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ อีกสักครู่ก็น่าจะถึงแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนจะออกจากบ้านมานะครับ ผมได้โทรสอบถามท่านแล้วนะครับ ท่านจะรอเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหามาหาท่านเยอะมากนะครับ ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลงไปนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขณะนี้นะครับผมก็ได้นั่งอยู่ที่ ห้องพระนะครับของอาจารย์ชายนะครับ ซึ่งได้เดินทางมา ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์ก็ก่อนจะออกจากบ้านผมก็โทรถามอาจารย์นะครับ อาจารย์ยินดีต้อนรับนะครับ ช่องอำพลแล้วก็ FC ทุกๆท่าน นะครับ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนนะครับ ตั้งแต่ออกคลิปแรก เป็นยังไงบ้าง FC ตอบรับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ตั้งแต่ออกคลิปแรกมานี่รู้สึกว่าบ่ได้พักผ่อนเลย โทรศัพท์เริ่มตั้งแต่ มื้อแรกนี่ออก6โมงเช้านี่ออกจากบ้านนอนนี่ รับโทรศัพท์มาจนฮอดค่ำ บ่ได้พักผ่อนเล้ย
โอ
คือส่วนมากนี่ พวก FC เพิ่นสิ สนใจเรื่อง ด้าน ไสยศาสตร์ครอบครัวเพิ่นบ่อยู่สบายเพิ่นก็มาปรึกษาเฮ็ดจั่งใดอันนี้นี่คือ บัดนี้บางคนก็มีปัญหา ในเรื่องครอบครัวบางคนก็โดนคุณไสยนะครับแต่ออกคลิปมานี่ ที่ได้รับคนโดนคุณไสยนี่มีอยู่5คน เดี๋ยวนี้เขากำลัง จะมาเขารอถ่าลูกเขามา รับมาสิมาถอดมาหยัง เขาก็ว่าเขามันเป็นแบบผมเว้า แบบผมเว้านั่นล่ะว่าโดนไปจังซั่นจังซี่มันสิมีบางคนก็สิแล่นในโตในตนวันพระมันก็สิแล่นในโตในตน ปัญหาเรานี่เยอะที่สุดครับ มากกว่าเลข
อืม
<laughs> ครับ ผม
FC มีหลากหลายทั่วประเทศเลยบ่ครับ
ทั่วประเทศครับต่างประเทศก็มีประเทศลาวก็โทรมา
ทั่ว โอ้ประเทศลาวก็มี
ครับ ครับเขาว่าเขาได้เบิ่งในคลิปของอำพลนิสแนล
ครับ
แล้วก็น้องแน่นผู้เพิ่นมาถ่ายทำก็ว่า ก็เลยเพราะตั้งแต่เขา เปิดพ้อยามใดเขาก็โทรมายามนั้นแต่ละคนบ่ แม่นว่าสิพ้อพร้อมกันเขาว่า วันนี้หนูเจอพอดีหนูเจอคลิปของอาจารย์หนูก็เลยโทรมาถามอาจารย์ ครับ เพิ่นก็ให้คำตอบรับดีโอ้ยเป็นตามีความสุขผม เป็นตามีความสุขจริงๆครับ
อืม มันเป็นความ
อำพลนิสแนลก็เป็นตามีความสุขคือกันซอยเหลือคนครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆอาจารย์ครับ
เพราะว่ามันจังไดล่ะ มันมีปัญหาอัด อั้นตันใจหาทางออกบ่มี อะไรซี่นะครับ มันว่าบ่มีแต่ลางคนนี่ว่าท่านได้เฮ็ดหยังสิให้เอาขอหมายเลขบัญชี ผมก็บ่กล้าให้ครับ ผมบอกว่าจะมาหนักใจกับผมให้ผมได้เฮ็ดก่อนให้ผมได้ซอยก่อนให้ผมได้เว้าฟังก่อนนะครับ ส่วนจะให้ผมเท่าใดก็มันก็บ่เป็นหยังครับผมบ่ได้ว่าบ่ได้นี่ขอให้ผมได้คุยนำได้พอมีผมมีกำลังใจนะครับ
ได้รักษาก่อน
ครับได้รักษาได้เว้าได้บอกวิธีการก่อน
ได้เบิ่งอาการ
ได้บอกวิธีการก่อนเฮ็ดจังซั่นจังซี่ ท่านเป็นนั่นนั่นนี่ก็เฮ็ดแบบนี้ผมก็สิบอกนะครับนี่คือวิธีการ ส่วนที่สิไปสะเดาะเคราะห์นี่มันสิมีอยู่3หม่องที่ผมบอกเพิ่นแล้วตั้งแต่ผู้ใดสิไปทางใดกรรมหลายหรือบ่หลายผมก็สิบอกไปตามกรรมของเขาถ้ากรรมหลายก็ต้องไปเมรุ นะครับ ถ้ากรรมหลายก็ผมต้องเบิ่งวันเดือนปีเกิดมันผมไล่ไปผมโดนใจปั๊บอีนายนี่เป็นจังซั่นจังซี่ ผมก็สิบอกไปทางเมรุ ท่านผู้เฮ็ดกรรมกับผู้เฒ่าผมก็จะบอกไว้ทั้งสามทางสามแพร่ง นะครับทางสามแพร่งคันผู้ใดบ่มีกรรมมีหยังผมก็จะบอกไว้ประตูหน้าวัดนี่คือวิธีการ สะเดาะเคราะห์ของผม นะครับ
อืม
บ่แม่นว่าของแบบนี้บ่แม่นว่ามันเสียนี่คือเอิ้นเคล็ดลับ เคล็ดลับการที่ เฮาสะเดาะกันเลข3เลข5เลข6เลข9หรือตกคนข้อขาดในขีดข้อปีส้มนะครับนี่เฮาคิดเฮ็ดจังซี่โทษหนักกลายเป็นเบามันก็จะค่อยดีขึ้นนะครับที่ เริ่มตั้งแต่ ถ่ายทำมา ผมก็แนะนำผมกับพวกที่ให้ผมเบิ่งให้ เพราะแต่เบิ่งแล้วเขาก็ไปเฮ็ดคำตอบมาเกือบเต็มร้อยแล้ว มันสบายใจ
อืม
สบายใจ
มันส่วงมันเบาไปเลย
โดยว่าได้ ครับมันแบบว่าจังได๋หันใจโล่งเลยเพราะแต่เฮ็ดแล้ว
อ๋อ
จังอยู่ พิษณุโลกจังซี่นี่ มื้อแรกพิษณุโลกโทรมาว่าอาจารย์พอหนูทำที่บ้าน ไม่รู้เป็นยังไงนอนหลับดีเขาบอก
อืม
นอนหลับดี ก็ผมก็เลยบอกว่า บางทีอาจสัมภเวสีเขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวเราเหมือนคนเหมือนเราติดหนี้เขาเราไปใช้แล้วเขาไม่มาถามเราเราก็ไม่กังวลกระวายเราก็ไม่คิดเราก็ไม่คิดจะหาเงินไปใช้เขาผมก็บอกอย่างนี้ โอ้ผมหนูไม่เคยเจอเลยอย่างนี้ว่ะ ส่วนมากนี่เขาจะเรียกเอาเงินก่อนนะอาจารย์ ผมไม่เรียกผมบอกว่าเพราะว่าของอย่างนี้มันของ ไม่เห็นตัว ไม่รู้มันจะดีหรือไม่ดีก็ทำไปถ้ามันดีก็ว่าดีมันไม่ดีก็ไม่ว่าดีหนูเชื่อแล้วหนูเชื่อแล้วเขาบอกอย่างนี้ นะครับ นี่คือวิธีการครับก็ให้คำปรึกษาเข้าไปยังสั่นล่ะตามที่ของเรียนมาตามที่อาจารย์สั่งสอน ก็บ่ ว่ากัน ผู้ใดเพิ่นอันนี้เพิ่นก็มีปัญหาเพิ่นก็โทรมา มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ ศรีสะเกษกับอัน บุคลิก
บุญทลิก
อุบล บุญคลิกครับ
บุญทลิกอุบล
ครับเขาสิมาเขาจองมาแล้วมื้ออื่นนะครับ ศรีสะเกษนี่ อยู่อีหยัง กูหยัง
กูบ้าน
บ่อน
อิหยัง
หยัง
ปางกูบ่ครับ
ปางกูครับ
อ๋ออำเภอปางกู
ครับนี่ เขาจองมาครับ
อ๋อ
ส่วนกรุงเทพนี่เดี๋ยวนี้ กรุงเทพถ้าว่ากันจริงเขาสิมาหลายอยู่ครับสิมาหลายอยู่กรุงเทพนี่เขาบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวหนูจะชวนเพื่อนไปเยอะๆเขาบอก นะครับ นี่คือวิธีการส่วนไล่ผมนี่ผู้เห็นไล่เป็นมาตลอดเดี๋ยวนี้ผมติดคิวดูดวงก็อยู่20 คนนะครับ งูหัวผมสิไล่แล้วบ่มื้อนี้ ครับ
คือนะครับต้องเรียนท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งครับคืออาจารย์ชายเนี่ยท่านจะเป็นคนรักษาคำพูดท่านจะมองว่าคนที่โทรมาหาอาจารย์ชายทุกคนมีความทุกข์ท่านไม่อยากให้เสียใจและเสียเวลาท่านจะตอบรับทุกท่านเลย นะครับไม่ให้เสียใจนะครับต้องตามคิวนะครับอาจารย์เนาะ
ครับตามคิวลางเทื่อขันละหาผมลางเทื่อผมเขียนไว้นี่คันมัน ลางเทื่อผมก็ลืมแหมมันตรงนั้นสับสนผู้นี้มาลางเทื่อก็อาจารย์หนู ไม่รู้เป็นยังไงทุกวันนี้หนูไม่สบายเอาให้หนูก่อนได้ไหมอย่างนี้ บางทีผมก็ให้เขาก่อนจังซี่แหมแล้วเทื่อเพิ่นมาลืมตัวนี้ซ้ำแล้วเทื่อให้ ผมบอก FC นะครับถ้าหากว่าผมบ่ได้โทรไปหรือว่าผมบ่นั่นนี่ให้โทรมาย้ำให้ผมอีกแน่
ตั้งแต่อาจารย์ก็จำบ่ได้เพราะ FC หลายแห้ง
ครับจำบ่ได้ครับมันหลายแห้งครับ นี่คือท่าน ทั้งหมู่เพิ่นว่า ก็ปิดไว้จักชั่วโมงพักก่อนแล้วก็จังค่อยนี่ผมปิดบ่ได้เพราะว่าผมเห็นใจ FC ตายกับผมตายกับ FC ซะผู้เพิ่นมีทุกข์ซะอย่าให้ผมตายกับคนบ่ดีต่อตายกับคนดีเสียดีกว่า นะครับผมอยากซอยให้เต็มที่
คือ FC ก็มีความหวังเนาะหลังจากที่คลิปของอาจารย์ชายถูกเผยแพร่ออกไป
ครับ ครับ
ทุกคนมีปัญหาที่อาจารย์ชายเว้าให้ฟังทั้งหมดเลย
แม่นครับ
แล้วก็ มีเคสไหนหนักๆแน่ที่จะมาหาอาจารย์ชายนะครับที่เพิ่นมีปัญหา
ก็คืออยู่ศรีสะเกษกับอำเภอบุงคลิกที่หยังบุญทลิก
บุญทลิก
ครับ
เพิ่นมีปัญหาหยังนะครับอาจารย์
ตัวนี้โดนไสยศาสตร์ครับ ผมเบิ่งแล้วโดนไสยศาสตร์ โดนไสยศาสตร์ แล้วก็ ไอ้ผัวเพิ่นสั่งเมียแล้ว <laughs> สั่งเมียแล้วว่าสิบ่นี่แล้ว ผมก็เลยว่าเอาเดี๋ยวเอา ให้ส่งรูปมาให้ผมผมว่าจังซี่ส่งรูปมาให้ผมผมสิทำให้ก่อนว่านี่ก่อนเพิ่นว่าพอตาเริ่มตั้งแต่ทำคลิปไป เพิ่นก็โทรมาก่อนเลยเพิ่นมีปัญหาด่วน ผมก็บอกวิธีการเพิ่นเฮ็ดและอีกอย่างเพิ่นก็ส่งรูปมาผมก็มาทำพิธีให้เพิ่นว่าเพิ่นเบาลงเพิ่นสิมานะครับเพิ่นสิมา ถอดมาหยังมาเฮ็ดครับ นี่คือวิธีการครับ ผมก็บอกว่าอย่าเพิ่มเชื่อผมเด้อให้เบิ่งก่อน ผมก็บ่ใส่วิเศษวิโส หยังผมก็ใส่ไสยศาสตร์ใส่วิชา วิชาของผมนี่เด้อผมนี่บอกเลยว่าทุกคนนี่ท่านมีศรัทธา บ่ลำบัก นี่ดอกบ่ลำบักใส่คาถาหลายโตดอกคาถาโตเดียวก็ศักดิ์สิทธิ์คือเฮามีสัจจะ อยู่ในศีล นะครับบ่ศีลห้าเฮาบ่ไปลักขโมยเฮาบ่ไปโลภ เฮาบ่ไปกินหลาย ไปตาม เส้นทางของเฮาเชื่อฟังอาจารย์ อย่าลืมครูอาจารย์ ผู้เพิ่นบ่ศรัทธาก็แล้วแต่เพิ่นผู้เพิ่นศรัทธา เพิ่นก็คงสิมาหาเฮา
ขั้นแรกก็คือต้องเชื่อมั่นในอาจารย์ชายก่อน
ครับ
มาด้วยความเต็มใจด้วยความศรัทธา
ครับ ครับ
เพราะว่า อาการป่วยหรือ เรื่องไสยศาสตร์ที่ทุกคนโดนมาไม่เหมือนกัน
บ่เหมือนกันครับ
มันจะแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
การรักษามันก็ บางอาจจะเห็นผลไวหรืออาจใช้เวลาน้อยหนึ่ง
บ่คือกัน แม่น แล้วแต่ผู้ช้าผู้เร็วครับ คือแบบว่าคันมามันดน มันก็ต้องใส่ถอดดนครับ ถอด3 4ศีลจังซี่ นะคันมันกำลังเข้านี่มันก็เอาออกง่าย มันบ่ทันได้ลามไปในโตในตนบ่ทันได้เข้าเส้นเลือด
อืม ครับ
นี่คือหมอไปหาหมอโรงพยาบาลล่ะ เขาก็บ่ให้ กินยาเทื่อเดียวเซาดอกก็ต้องนัดไปอีก แบบเดียวกันล่ะครับ ผมก็บ่แม่นว่าอ้าวผมเฮ็ดให้เซาเดี๋ยวนี้ผมก็บ่ได้ว่านี่แม่นเซาไปผมก็ มันก็บ่เซาเลยเพราะว่าต่างคนต่างสู้กัน
คืออาจารย์ชายกำลังจะบอกว่า อาจารย์ชายไม่ประมาทกับวิชาที่ร่ำเรียนมานะครับของทุกอย่างต้องใช้เวลา
ใช้เวลาครับ
เราก็บ่สามารถที่จะฟันธง 100% หรือ 1000% หนึ่ง
ครับ ครับ
FC ที่จะมาหาอาจารย์ชายเนี่ยหนึ่งต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวอาจารย์ก่อน
ครับ
แล้วก็ จากนั้น อาจารย์ก็ได้รักษาโดยพุทธคุณที่อาจารย์ร่ำเรียนมานะครับอาจารย์เชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่อาจารย์ร่ำเรียนมาจะ ปลดปล่อยหรือแบ่งเบาหรือปลดสิ่งที่บ่ดีในตัวของบุคคลคนนั้นออกไปอย่างแน่นอน อาจจะเวลาต่างกันแน่
ครับต้องใช้เวลาครับ
ครับ
ใช้เวลาเพื่อใช้เวลามีหยังก็คือเพื่อผมสิไล่บ่นั่นบ่นี่เพื่อมันสิละลายลางคนก็จะออกทางปัสสาวะ แต่เป็นพวก พวกประจำเดือนหรือพวกหมู่ไอ้ น้ำมันพรายน้ำมันหยังสิมันสิออกมาในเหี่ยวในปัสสาวะ ถ่ายออกมามันจะสีดำมันก็จะเหม็น นะครับเหม็นเน่านี่คือวิธีการของผม สันเฮา รักษาสันว่าสิรักษาให้รักษาซะ ท่านออกไปแล้วครับผู้ใส่มานี่รับถ้ารับพอเอา ผมบอกเลยว่าสมมติว่าผมใส่เขาไป
อืม
เขามาจ้างผมใส่นี่เนาะสมมุติเนาะ
ครับ
ผมถือว่า ผมใส่ให้สมมติท่านมาจ้างผม ผมใส่เขานี่ทุกมื่นเขาบ่ขาดด้วยมีดด้วยปืนเนาะพวกหมู่เขามี วิชาอาคม เขาสิใส่ไสยศาสตร์ สมมุติว่าจ้างมาผมใส่ให้นี่ใส่ให้ปุ๊บนี่ คันท่านคุณอาจารย์เขาดีเขาถอดได้เขาถอดออกมาได้นี่ พวกพวกนี้มันสิวนมันสิบ่มีหม่องอยู่หม่องเซา
อาจารย์กำลังจะบอกว่าของนั่นสิย้อนคืนกับคนเฮ็ด
ครับย้อนคืนกลับไปหาผู้เฮ็ดครั้งแรกมันสิมาหาผู้เฮ็ดก่อนผู้ใส่ก่อนผู้ทำพิธีก่อน
โอ้
ผู้ทำพิธีก็บอกว่าเอาออกไปแล้วต้องไป หาผู้จ้าง
โอ้เตรียมตัวรับมือให้ดี
ครับ เตรียมตัวรับมือให้ดีบ่แม่นว่าสิใส่ได้ซุ่มสี่ซุ่มห้า
คิดว่าอาจารย์แต่ละคนพุทธคุณไม่เหมือนกันเนาะ
เห็นว่า ครับผม นี่คือวิธีการ ผม ถ้ามันออกไปแล้วมันสิแล่นมันพอเอาออกแล้วมันสิกลับคืนบ่ได้เด้ครับ คือไปรษณีย์ล่ะเขาส่งมาแล้วเขาบ่รับก็คืนไปหาเจ้าของ
โอ้
ครับ
แม่นครับ
นี่คือวิธีการบ่ต้องเบิ่งให้มันฮู้ตัวนี้บ่แม่นว่าสิอยากเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้ามันเฮ็ดได้อยู่ครับ
อาจจะมีอาจารย์ที่เก่งกว่าคนเฮ็ดก็ได้
ครับ ครับ
อืม
อาจารย์เขาเรื่องวิชาเขาเก่งนี่เขาสิบ่ปากเขาสิใส่อย่างเดียวเขาสินงเพราะแต่ปุ๊บเขาก็ ผมสมมุติว่าผู้นี้โดน ไสยศาสตร์มาเนาะถอดออกปุ๊บนี่บ่แม่นว่าสิเซาได้เซาแต่ตอนถอดได้ พอมันหมดฤทธิ์ออกมาวิชามามันก็สั่งมาอีกจังซี่แหม เฮาต้องพอตะถอดแล้วเฮาต้องกันเฮาต้องดูแลเฮาต้องเบิ่งเขา เบิ่งตลอดบางอาจารย์นี่ ก็บ่แม่นอันนี้เพิ่นดอกเนาะก็เพิ่นก็ไปของเพิ่นผมก็ไปของผมแล้วเขาพอตายแล้วแล้วจบกันไปเลยผมนี่ไปบ่ให้จบคือผมต้องเบิ่งของผม นอกจากผมจะเอาบ่ได้ นะครับ นี่วิธีการของผม
อืม
ผมต้องซอยคนนี่จน
ต้องตาม
ครับต้องตาม
ซอยให้เพิ่นหลุดพ้นให้ได้
ครับผม ถ้ามันสู้เขาบ่ได้ผมจังสิยอม ท่านเขามาหา เรื่อยๆผมมีปัญหาโอกาส ได้เต็มร้อย
คืออาจารย์ชายกำลังจะบอกว่านะครับสำหรับคนที่เดินทางมาให้อาจารย์นะครับถอดของเรื่องคุณไสยนะครับมนต์ดำต่างๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่ากลับไปแล้ว ยังไม่หายขาดให้กลับมาหาอาจารย์ใหม่ให้อาจารย์ดูให้อีก นะครับ
ครับ ต้องเอามาลงไฟจังซี่แหล้วนี่ ไฟตัวนี้นี่ ผมจะไหลใส่ เลยครับ
อืม
ผมสิ อมไฟตัวนี้ลุกแห้งๆผมสิอมเลย ผมจะไหลใส่หน้าผม นะครับ
อืม
ไหลไฟนี่ใส่หน้า แล้วน้ำเทียนนี่ผมจะเทใส่ตีนใส่มือ ผมต้องสั่งไฟเขาในโต
อืม
เพื่อไป ล้างอาถรรพ์ไฟนี่มันไหม้ทุกอย่าง ไหม้สารพัดเห็นบอกคนตายเขาก็เอาไฟเผา จบกันแต่ผมเอาไฟไปอยู่อะไรอย่าหวังเลยครับ
อืม อืม
นี่คือวิธีการของผม
ครับ
ขออย่างเดียวคือให้เฮาสนใจรักษาให้ เต็มร้อยบ่นั่นล่ะ
อืม
แบบว่า ลางคนก็ย้านผมเอาเงินหลายอย่างไรสิอย่าไปคิดมากเรื่องเงิน อย่าไปหนักใจ บ่ทอท่านไป ร่วมแพทย์ตัวเดียวหรอก ผมแล้วก็ผมก็เว้าบ่ได้ท่านมีน้ำใจแต่ใดก็ได้นะครับบ่ได้ไปว่า ขอให้แต่ท่านเศร้าผมมีความสุข
สิปลงค่ายปลงคู่เท่าใดก็ค่อยให้อาจารย์แล้วกัน
เงินมันมาทีหลัง บ่ยากครับใส่มาเลยเรียบร้อยบ่มีหยัง แล้วก็บ่ได้เอื้อนเอาอีก
คือ อาจารย์ชัยเรากำลังจะบอกว่า เราอยากจะเอาวิชาที่ร่ำเรียนมานี่ครับรักษาคนป่วยหลายที่สุดเท่าที่จะรักษาได้
ครับ อยากซอยคนซ้ำมีชีวิต อยากซอยคน
อาจารย์เรียนถามจังหน่อยอาจารย์อายุเท่าใดแล้วครับพี่
แล้วก็ครับ
อายุอาจารย์จักปีแล้วครับ
70 ปีครับ
ป๊าด70 ปีนะครับท่านผู้ชม ยังแข็งแรงเว้าฉะฉานเพราะว่า คุณงามความดีที่อาจารย์นี่ได้สร้างมานี่แหละครับเฮ็ดให้อาจารย์ มีราศีนะครับที่มีกำลังแรงกายแรงใจปึ้งปังที่จะรักษา FC ต่อไป
ครับ
ผู้ที่เดือดร้อนเนาะ
ครับ
จังกรณีผู้ที่ได้เดินทางมาถ้าบ่โดนคุณไสยมาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ก็ได้แม่นบ่ครับ
ได้ครับ
อ๋อได้หมด
มาถึงผมก็ต้องเฮ็ดให้ครับ
ปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกจากตัว
ถ้าสมมติว่ามาฮอดนี่ถ้าผมแต่งสะเดาะเคราะห์เนาะสมมุติว่าผมลงไฟ นี่ ผมจะถ้าหากว่าผมลงไฟปุ๊บนี่ฉันมีแสดงอาการหยังขึ้นหรือผมว่าพระจี้ฉันมีแสดงอาการหยังขึ้น ผมต้องไล่ออกให้หมด บ่ต้องบอกผม ผมสิเฮ็ดให้ออกให้หมดแม่นมีหยังอยู่ในนั้นแม่นมีไฟผมก็ต้องเฮ็ดถ้าผมลงไฟถ้าผมทำพิธีนะครับ เพราะว่าผมสิบ่เอาไว้จักอย่างเลยที่มันอยู่ในเนื้อในโตขอให้มีแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระคุณเจ้าอยู่ในโตนอกนั้นผมจะว่า นี่คือความเว้าเนาะมันจักสิ
ครับ
แม่นบ่แม่นก็คนมันบ่เห็นโตก็คือผมว่าผมอาจารย์ผมบอก ให้เอาไผ่ไล่ออกให้หมด อย่าให้ไผ่เทน้ำเทียนใส่นี่ ผมรับรองเลยครับถ้าผมบ่ทำพิธีผมสิบ่กล้าไหลน้ำเทียนใส่หน้า แล้วก็บ่กล้าเอาไผ่เข้าปาก นะครับ นี่คือของผมถ้าผมทำพิธีนี่ ผมต้องกล้า ไผ่ก็ บ่ฮ้อนต่อแดด ครับบ่ฮ้อนต่อแดด เทียน7เล่มครับมี7วัน
อืม
มี7วัน7เล่ม ต้องมี ถ้าว่ากันจริงๆนี่มันสิไล่ตั้งแต่ อันนี้วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ ต้องไล่ออกให้หมดครับใน4วันนี่ท่านมัน พวกมื้อนี้เขามาวันไหนมันก็ต้องเจอเทียนผม เล่มนั้นเล่มนี้ไปเลยไล่จังซี่คือวิธีการเฮ็ดผมเฮ็ด
ครบวันเลย
ครบวันครับ
อืม
วันอาทิตย์นี่มันสิเทวดามี6องค์ วันจันทร์นี่15องค์เทวดาประจำวัน วันอังคารนี่8องค์ วันพุธนี่17 วัน พฤหัส19วันศุกร์21องค์ วันเสาร์10องค์ นี่ผมต้องไล่เอาออกจาก นี่คือตามวัน นะครับแล้วก็เดือนไปนำจังซี่คัดไล่ ในเดือนนั้นมีเคราะห์มีหยังผมก็ต้องไล่ออกตามเดือนจนฮอดเดือน12 เดือนนี้ผมต้องไล่ออกให้หมดนี่วิธีการเฮ็ดของผม
ครับ เอามื้อนี้ก็ได้ฟังรายละเอียดของอาจารย์นะครับเป็นบางส่วนนะครับต้องบอกว่าเป็นบางส่วนเพราะว่า อาจารย์เรารักษาคนป่วย ทางไสยศาสตร์นี่มาเกือบทั้งชีวิตเนาะตั้งแต่ร่ำเรียนมาคือมาก หลายคนมากๆนะครับมื้อนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อาจารย์เล่าให้ฟังเดี๋ยวจะมาตามความฝันของอาจารย์ของที่ว่าฝันดีฝันว่าจังไดนะครับอาจารย์
ก็คือผมฝันนี่ผมฝันว่า มีคนเอาพระมาให้3คืนเลย เอาพระมาให้พระนี่เอามา เทื่อละ3องค์3องค์ เอามาให้ผมมาเพิ่นว่าเพิ่นรักษาบ่ได้เพิ่นก็เลยเอามาให้เพิ่นว่าให้ดูแลเอาเพราะว่าอาจารย์นี่ผู้มีศีลธรรมอยากเอาให้เอาพระมาไว้อยากให้มาดูแลพี่น้องจังซี่แหม ตะพัดเฮ็ดคลิปไปพวกพี่น้องมาหลาย พี่น้องมาหลายก็คือพวกโทรมาขอความช่วยเหลือ ปัญหาก็เลยฝันว่ามีพระมาแต่ให้เป็นตัวเลขนี่มันยังบ่ทันได้ เป็นตัวเลขนะครับ นี่คือแต่ว่าถ้าผมมันนี่พอล่างๆได้อยู่ พอล่างๆได้อยู่ถ้าอันนี้นะครับพอล่างๆก็สิเป็นว่าถ้าว่าไล่ ใครไปมันก็สิอาจพอล่างๆกัน คันสิเอาต่อนี่ผมก็บอกได้อยู่ <laughs> เนาะ
จังซั่นถ้าว่าอาจารย์เห็นพอล่างๆกับเพิ่มเติมตัวเลขได้ครับอาจารย์
ครับ เพิ่มเติมตัวเลข
ก็คือความฝันก็คือมีเหมือน คลับคล้ายคลับคลาว่าเพิ่นเอาพระมาให้
ครับ
อาจารย์ดูแลไว้เพื่อให้รักษา คนต่อไป
ครับ
ตัวเลขที่อาจารย์ ล่างๆคือตัวใดครับรบกวนอาจารย์เขียนเพิ่มเติมนะครับตัวเก่าได้เป็น
ตัวเก่านี่บ่มีปัญหาจบกัน
47จังใดก็มา
มาครับ
อ๋อเขียนเพิ่มเติมเขียน47ไว้พร้อมครับอาจารย์แล้วก็เพิ่มเติมที่ฝันก็ได้ครับ อ๋อ โอ้ได้3ตัวเลย
ครับนี่ มันเป็นอันนี้แต่มัน เป็นพ่อที่ล่างๆเพราะมันสีอันนี้คล้ายคาบค่าเนี่ย แต่ว่ามันมาจังซี่ เป็นตัวเลขมาจังซี่ นะครับ นี่คือ ลองเบิ่งก็อย่าเพิ่ม <laughs> นี่
โอ้ผมอึ้งเลยครับท่านผู้ชม
นะครับ ครับนี่คือ
อ๋อรบกวนอาจารย์ชูตัวเลขนะครับอาจารย์
ฉะนั้น
จะได้เห็นเบอร์โทรนำครับเบอร์โทรของอาจารย์นำ
ครับ
นะครับ โอ้ ช่องอำพลอึ่งนะครับท่านผู้ชม มีตัวเลขเพิ่มเติมนะครับ กับอาจารย์ชายนะครับ 824
เห็น FC ว่าให้เอาข้างบนให้แน่ ผมก็เลยมาขอ ขอก็เลย
ก็เลยได้เลย
ก็ได้จังซี่ แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันนั่นทอ 47 47 นี่ผมมั่นใจเต็ม แต่ว่าการจริงกัน นี่ก็แค่ 100 ละเนาะ มาวันไหนดอก 47 นี่ แต่ว่าตัวนี้มันกำลังขอแบบว่าเขาใหม่นี่แหม
อ๋อ
ยังบ่ทันแน่นอนเด้อ อย่าเพิ่มเทื่อขึ้นไปก็พอหอมปากหอมคอ นะครับ อย่าสิหนัก ถ้ามันไปได้สามตัวนี่ งวดหน้าก็เจอกันใหม่
ครับ
ขอให้ช่องอำพลนี่เป็นตัวหลักเลย
สาธุ
ครับ เป็นตัวแทนผมเลยนะครับ นี่คือของผม มีแค่นี้ครับ
ครับ โอเคนะครับ พอดีมี FC นะครับ เดินทางมาหาอาจารย์ จังซั่นท้ายสุดนี่ขอให้อาจารย์อวยพรให้ FC จักหน่อยนะครับ
ครับ
สาธุ
สาธุเด้อ FC ทุกคนที่มาขอพึ่งพาอาศัย ขอให้ปู่ฤาษีจงซอยดลบันดาล ให้ช่องอำพลจงเดินหน้าด้วยความผาสุก ให้ตลอดปลอดภัย ให้มีคนติดตามหลายๆ ขอให้ FC ผู้ที่มาให้คำปรึกษาก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งมาดปรารถนา <coughs> อย่าสิให้มีอันใดเกิดขึ้นกับ FC และช่องอำพล ให้ไปทางใดก็ให้ได้ทรัพย์ได้สิน ให้ได้เงินได้ทอง ให้ไหลมาเทมา สมบัญชาหามันลือเด้อ เทพเจ้าเหล่าเทวา เทพบุตรเทพดา พระอินทร์พระพรหมพระยมราช อีสวนเจ้าข้า ลูกขาเทวดา แม่นางธรณี ผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ ผู้สร้างอู่ให้นอน จงดูแลปกปักรักษาช่องของอำพลนิสนา ให้ไปด้วยความผาสุกและ FC ผู้ที่รับชมช่องอำพล ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้หายเคราะห์หายเข็ญ หายเวรหายกรรม สิ่งใดบ่ดี สิ่งใดบ่งามก็ให้ออกจากร่างจากกายซะเด้อ ที่ได้ติดต่อมาหาอาจารย์ ถ้าได้พูดกับอาจารย์ก็ขอให้มีตั้งแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ให้มีทรัพย์มีสิน ให้เงินไหลมา ให้ทองไหลมาเข้าสู่เนื้อสู่กาย ในบ้านในเฮือน ให้ลูกเต้าก็ให้ได้เว้าง่ายสอนง่ายเด้อ สิบบัญชาหำลือ สาธุ